ช่องบิ๊กไบค์เด่นชัยดูตลาดฮิมห้วยเล่นใบข้าวดนตรีที่สุด
พัดลมนะคะแล้วก็ตู้เย็นนะคะตู้เย็นมือถือแล้วก็ละ20 บาทนะคะได้ของคุ้มเกินคุ้มนะคะ
เอาพักก่อน มีแขกรับเชิญมือกลองรับเชิญมา ให้โอกาสมือกลองเขาเนาะ ขอเพลงสามชาหน่อยครับ
ค่ะสำหรับนักมวยของเรานะคะยังตอนนี้ก็ยังรับสมัครอยู่นะคะนักมวยทะเล
สามชานะครับ รำวงวันลอยกระทง
หลังจากนี้อีกประมาณ1 ชั่วโมงนะคะเราจะมีกิจกรรม
ลอยกระทงรำวัดรำวงให้หนู
ชกมวยทะเลนะคะ ท่านไหนที่อยากจะ มาร่วมกิจกรรมของเราก็สมัครได้ นักมวยน้องๆที่ชกไปแล้วก็สามารถที่จะมาแก้มือได้นะคะ มาแก้มือกันได้เนาะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นอนเต็มตลิ่งเราตั้งหลายน่าจริงสนุกจริงมันลอยกระทง
กระทงของเราก็มีจำหน่ายนะคะโดย คณะครูนะคะและนักเรียน
ลอยลอยกระท งลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วมาเล่นรำวงรำวงวันลอยกระทง
และผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านนาต้นจันทร์ของเรานะคะ ร่วมกัน ประดิษฐ์กระทงเพื่อที่จะ
รำวงวันลอยกระทงบุญและจะส่งให้เราสุขใจ
จำหน่ายให้กับ นักท่องเที่ยวหรือว่าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาต้นจันทร์และผู้มีเกียรตินะคะ
เราสุขใจ
แล้วแต่ศรัทธา
วันเพ็ญเดือน12 น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกระทิ้งวันลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วเล่นรำวงรำวงวันลอยกระทง
เอาแล้วนะคะสาวน้อยตกน้ำ
วันลอยกระทงบุญและจะส่งให้เราสุขใจและส่งให้เราสุขใจ
ค่ะสาวน้อยตกน้ำของเราก็มี อยากจะ ขว้างนะคะเอาเก้าอี้เสริมนะคะเก้าอี้เสริมนิดหน่อยค่ะ เอา
แม่สีไพรเอ้ยมาช่วยร้องเพลงรำวงหน่อยเร็ว วันเพ็ญเดือน 12น้ำนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกระทิ้งวันลอย
โดนไหมคะ ไม่โดนนะคะลูกแรกไม่โดนค่ะต่อไป ลูกที่สองจะโดนไหม
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วมาเล่นรำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญและจะส่งให้เราสุขใจบุญและ
ลูกที่สองก็ไม่โดนนะคะ เราลุ้นลูกที่สามนะคะจะโดนหรือเปล่านะคะ
เรา
ไม่โดนนะคะน้องตองไม่โดนนะคะ ค่ะสามารถที่จะร่วมสนุกสนานกับกิจกรรมของเราได้นะคะป๋าบัตรเหมาหรือยังคะป๋า
ไม่มาจากเอ๊ะ เม็ดเล่ เฮ เฮ ฮาฮา สามชาเฮ เฮ
บัตรคะทางนี้ค่ะน้องอยู่นี่
ฮา
เหมาหรือยัง
ฮา ฮา
3 ลูก 50
เฮ ฮา เป็นจากการลาไม่เวลาเย็นเย็นบอกเลยแล้วก็ เจ้าที่เดินเล่นลมพัดเย็นเย็นเดินเล่นไปตามคันนา
ฮัลโหล อันนี้ป๋าและ
แสนสุขใจนั่งบนลำควายไปก็และเล่นยา นั่นละกบร้องอุบอยู่กลางนาเสียงแก่ร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำน้อย
น้องตองเรายังเหนียวแน่นนะคะยังไม่มีใครที่จะ
บินเจ้านกเขาขึ้นฟ้าก็ตอนจะค่ำ
พิชิตให้น้องตองตกน้ำได้นะคะ
ลมชุ่มพัดชุ่มช่ำ
ท่านไหน นะคะสนใจกิจกรรมนี้นะคะ
สาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด
น้องๆก็มาจากโรงเรียนบ้านนาต้นจันนะคะมาร่วมกิจกรรมเพื่อ
นก ยางยามตัวเลี้ยวมองส่องหาปลาตัวโกงนับปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงของลำประโดกยามยำลอยคอ
ความบันเทิงให้กับ นักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวงานในวันนี้นะคะ น้องตองเตรียมตัว
เจ้าเลี้ยงเรียงร้องข้าวรวงสีทองมองสไว้ชูช่อ
ไม่โดนนะคะลูกแรกไม่โดนนะคะ ค่ะ เพื่อนๆก็คอยลุ้นลูกที่สองเกือบโดนนะคะลูกที่สามนี่ถ้าจะโดน
ตั้งใจเล่นไรยกยอเสียงก็ไผ่สีซอฟังเพลงตะลุง
ไม่โดน นะ
มันไม้
ค่ะ
ใจปองจะได้นวลเนื้อทองมาเกี่ยวควายชมทุ่ง
ไม่มีใครพิชิตน้องตองได้นะคะใครที่อยากจะ
ผู้สุขของฉันทั้งวันยันรุ่งเป็นจังหวะตะลุงบนลำควายในยามเย็น
ทดสอบความแม่นยำของตัวเองนะคะทดสอบสายตานะคะและได้บุญได้กุศลด้วยนะคะ
เฮ
สมทบทุน
หา จากคันนาและเมื่อเวลาเย็นเย็น
ให้กับเด็กนักเรียนบ้านนา ของเรานะคะ
พอคุยแล้วพอจะที่เดินเล่นลมพัดเย็นเย็นก็เดินเล่นไปตามคันนา
ไม่โดนนะคะลูกแรกไม่โดนนะคะ
เดี๋ยวเลี้ยงเสียงร้องข้าวรวงสีทองมองสไว้ชูช่อ
ลูกที่สองก็ไม่โดนนะคะ
ตั้งกระไทยเล่
โอ้โห
ไปยกยอเสียงขอไผ่สีซอฟังเพลงตะลุง
น้องตองนี่ไปคล้องพระอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ ไม่โดน
มันมา
ยังไม่ตกน้ำนะคะสาวน้อยของเรายัง
เป็นทองจะได้นวลเนื้อทองมาเหลวควายชมทุ่ง ของสุขของสังทั้งวันยันรุ่งเป็นจังหวะตะลุงบนลำควายยามเย็นเฮ หาจากทุ่งนาเมื่อเวลาเย็นเย็นพอคุยแล้วพอจะที่เดินเล่นคอขาดตะเป็นไม่รู้เป็นหรือชายเพียง คอยนวลที่สวนลำไย รอบแรกจะครับจังหวัดตะลุง
เก็บตามใจเลยเหรอ
ตะลุง
ไม่ตามใจนักร้อง
ได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวเป๊กยาดองแล้วเดี๋ยวเราไป ทดสอบสายตานะคะ3 ลูกบาทนะคะ3ค่ะ สาวน้อยตกน้ำอยู่ทางโน้นส่วนทางนี้สาวน้อยตกเตียงนะคะทางนี้ค่ะ
ลง ที่คอยนวลอยู่ในสวนลำไยคอยจะจนกลุ้มใจตอนนี้ทำไมนวลใหญ่ไม่มา ไม่เคยพี่นัดไม่เคยผัดเวลาตัดไฟไม่ มาไม่รู้จักปูผ้ารอที่นวลอยู่ในสวนนั้นนานคอยจะจนคอย วันเสวนานนี่นอ เองทำไมเกิดลำไยที่รอมดแดงกัดคอก็รอก็ช่วยช่วยกดน้ำยาย ใจดีของพี่ที่พากะโลกใครได้กินมันมีโชค โลกกับบังลุกใหญ่ จะพี่จะนวลลูกช่วยสวมยกนิ้วให้ พี่ไปเก็บไปกระดูกกระต่ายนวลเอ้ย
ค่ะขอเชิญร่วมกิจกรรม
อยู่เด่นคนลำไย
เรานะคะรำวงย้อนยุคของเราก็กำลังจะมันเลยนะคะ
เก็บคนเดียวไม่ไหว ตอนนี้ลำไยลูกดก
ค่ะมัจฉาพาโชคของเรารางวัลใหญ่ก็
และสีโปรดเห็นใจ
ได้ไปหลายรางวัลแล้วนะคะ
ตามเคยสักไว้ที่เคยนางเอ๋ยไม่โกรธเนื้อลำไย
รางวัลใหญ่ของเรา
ลำไยดีของพี่ที่พากะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันมาลุกใหญ่ เจ้าพี่
มาเลยตังครับหน่อย
อะไรอะไอ้เหี้ย
น้องเบียร์
เอาเบียร์เอาเบียร์เบียร์เบียร์ปลาเบียร์ปลาปลาลูกนึงอ่ะให้เบียร์ปลา
บอก
รอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยังเดี๋ยวไม่หายหุบไม่หายหุบ
ใจเย็นใจเย็น
ใจช่วย
เดี๋ยวน้องมาหนาวเดี๋ยวเปลี่ยนน้องเบียร์เข้าไป
ใส่โลลาเกินใส่โลลา
รอก่อนนะรอก่อนนะอย่าเพิ่งปลา
ไม่ใส่โลลา ใจเอาจำเอกละใส่ทางโดนัท
เดี๋ยวใจเย็นดิ
กับพูดเยอะนะ
พี่ครูไปหนัก
จอดปล่อยนะ ครับ ปล่อยไว้ได้ไกล
ถูกไหม ใช่เลยจ้า
หนึ่งสองสาม โอ้ย
เอาใช่เราไม่เอาไปถูก
โควิด
อะไรเอาก่อน
กิจกรรมมัจฉาพาโชคของ
ไม่มีละ
เอา
เรานะคะตอนนี้
เลยมาเอาเลยมานี่
รางวัลของเราก็ออกไปเยอะแล้วนะคะรางวัลใหญ่ของเรา
บอกเบิ้ลเอาซื้อใหม่
ได้
มีทุกวันนะคะมีทุกวัน
บยงซื้อใหม่บยง
ซื้อใหม่
กิจกรรมของเรามีทุกวันนะคะ
ถูกไหม
มัจฉาพาโชค
หนึ่งสองสาม
สาวน้อยตกน้ำตกไปหรือยังเนี่ยน้องใบตอง
พอแล้วพอแล้วขอปลามั่งขอปลามั่ง
มา
ปิดแล้วนะ
จัมโบ้ละลายแล้ว
อันนี้คุณพี่จะเหมาเลย
ตำนานเย็นๆ
คุณพี่จะไม่ไปไหนเลยใช่ไหมคะ
ไปเราไปขโมยตังค์แม่มันกัน
โอ้ชั่วโมง
ไปเราไปขโมยตังค์แม่เนาะ
ที่หนึ่งชั่วโมงเลย
เฮ้ย
ทำท่าดีๆ
เฮ้ยพ่อ
สำหรับวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมนะคะสาวน้อย
ทำท่าดีๆ
เราไปขโมยตังค์แม่ไป
ตกน้ำนะคะ
เอาที่หนึ่ง
บอกพ่ออยู่
ชั่วโมงละ
โชครำวงย้อนยุคนะคะ
ครูนั่นเนี่ยครูแบบ
ส่วนวันพรุ่งนี้เราจะมีการประกวดร้องเพลงนะคะของแต่ละคุ้มนะคะ ซึ่งแต่ละคุ้มก็ได้ส่ง
ครูเดินผ่านไปผ่าน
กลัว
ตัวแทนมานะคะประกวด
มาล่ะ
แล้ววันที่16นะคะเราจะมีกิจกรรม โยกเสาน้ำมันนะคะ จะมีกิจกรรมโยกเสาน้ำมันนะคะแล้วก็
ก็ไหว โยนนะ กีตาร์แน่นๆ บ่อยแล้วก็แล้วเรื่องยังเขาหอยห่วงแม่ห่วงเมียเลย บ่ยอง ป้าเมียมาเลยฮะหวัง เออ
ของน้องเวียขอ5 ลูกได้ไหม
ผมมา
มันไม่โดน เอามา5 ลูกอะ
จะกินละ
เดี๋ยวพอเอามาหน่อยเดียวพอ
เอา มาให้มัน5 ลูก
อันจะกินหมอดทอด
หน่อย
เดี๋ยว
เออเนี่ย
มาหน่อยนึงมาหน่อยนึงบอก
จออย
เอาเวีย
มาหน่อยนึง
จัดการ
มาขอลูกนึงขอลูกนึง มาถ่ายให้ถ่ายให้ถ่ายให้
นี่มานี่พอ